โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเบเบดนะ ใช้ชื่อว่า Battle Top เป็นของเล่นออกแนวลูกข่างประจันบานหน่อยแหละนะ แต่ว่ามาแปลกสักหน่อยนะชุดนี้ มันมีวิธีใช้งานอยู่ด้านหลังนะครับ มีมาให้ทั้งหมด2สีนะ สีแดงกับสีน้ำสีฟ้า แล้วลูกข่างก็มีมาให้สีสีนะ ก็มีวิธีใช้งานนี่ครับนี่หนีบแล้วก็สอดสายนะ สามารถเล่นเอาแบบตั้งคือแบบ นะคือแบบตั้งเป็นชั้นๆได้ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเล่นกันยังไงนะอ่ะเดี๋ยว ลองแกะออกมาทดลองดูดีกว่า แกะออกมาทางไหนเนี่ย นี่ไง นี่อันนี้เป็นตัวจับ อันนี้เป็นสายชูดแล้วก็มี เป็นลูกข่างเหล็กนะ เป็นเหล็กได้แค่ตรงสีเงินๆนะครับนี่ไง มันหมุนได้อิสระนะนี่ไงมันหมุนได้อิสระ แค่หมุนด้านบนเท่านั้นเอง แล้ววิธีใช้งานก็วางลงไปนะครับยังไงวางลงไปนะ นี่วางลงไปเลย เอาให้มันช่องตรงทำตรงนี้นะครับยังไง ช่องตรงนี้นะครับแล้วหนีบจับนะ มันจะมีช่องนะครับยังไง แล้วเราก็เอาตรงรอยหยาดนะครับยังไง สอดเข้าไปด้านในนะนี่ ครับยังไงแล้วมันจะลื่นเลย แล้วก็ดึงชูดนะ แล้วก็ปล่อยครับปล่อยนะ แบบนี้ เล่นง่ายอยู่นะ เล่นง่ายอยู่เหมาะให้เด็กๆไปเล่นกันได้ แต่เวลาวางก็ต้องวางให้ตรงๆนะครับ วางให้ตรงๆ สอดให้ตรงๆนะ แล้วมันจะลื่นเลยนะครับ ลื่นเลย โอ้ ฝาหลุด ตัวนี้ฝาหลุดเฉยเลยนี่ไง แต่เราใส่ใหม่ได้นะ ใส่ล็อกใหม่ได้ครับ ครับไม่ยาก ตัวนี้ไม่ยาก อ่ะ เดี๋ยวลองอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่ง ครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง ให้มันชนประจันบานกันดูบ้างนะครับ แล้วว่าเป็นยังไงดีกว่านะ เดี๋ยวมาลองตั้งให้มันเรียงชั้นด้วย อ่ะ มาดูกัน เอาละครับ งั้นคราวนี้ผมก็จะมาลองชูดยิงให้มันชนกันดูบ้างนะ คือเอาสนามที่เคยรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะครับ อ่ะ ใส่ผิดข้าง ชูดแล้วก็ปล่อยนะครับ ยังไง ชูดแล้วก็ปล่อยนะ ลองให้มันชนดูบ้างว่าเป็นยังไงนะ คือสนามเล็กไปก็อย่างนี้แหละนะ หรือชุดอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ อ่ะ ชุดไปเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูต่ออีกสักพักหนึ่งละกันนะครับ แล้วก็จะตัดคลิปจบนะ เอานี้ออกก่อน หรือเอาตัวล้มออกไป วิธีใช้งานก็เหมือนกับที่ผมแนะนำไปแล้วนะยังไงครับ ชุดแล้วก็ปล่อยนะ ชุดแล้วก็รีบปล่อยเลย เดี๋ยวงั้นมาดูแบบ ซ้อนเป็นชั้นๆกันก็กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าซ้อนเป็นชั้นแล้วว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ให้จบกัน เอาละครับงั้นคราวนี้ผมจะมาลองให้มันตั้งเรียง2ชั้นดูบ้างนะ ครับคือแบบดูซิว่ามันเป็นยังไงนะ แต่ว่ามันยากนะ มันไม่อยู่นิ่งๆให้เลยอ่ะ ยากเหมือนกัน ชุดนี้หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะถ้าเห็นหน้าปกอย่างนี้เราก็ใช่เลยครับ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ